นักขายต้องมีห้าข้อนี้ ลองดูนะคะลูกว่าเรามีหรือไม่ หนึ่ง มีรายได้มหาศาล ก็มีรายได้มากกว่างานเดิมนั่นแหละนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีหลายล้านนะคะ เราเงินเดือนเราก่อนที่จะมาหารายได้เสริมในงานขาย ในงานขายประกันนะ เอาขายประกันดีกว่านะคะ มีรายได้หนึ่งแสนเราจะต้องได้สองแสนหรือแสนห้า เราถึงจะมีความรู้สึกว่าภูมิใจและอยากอยู่ โอเคไหมคะ สอง เห็นภาพตัวเองใหญ่ขึ้น คำว่าเห็นภาพตัวเองใหญ่ขึ้นเนี่ย เราได้เลื่อนตำแหน่งหรือไม่ หรือเรามีความรู้สึกภูมิใจว่าเราเป็นหนึ่งในหน่วยงานขายเนี่ย เป็นรุ่นพี่ที่ดีและเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ น้องๆที่ตามมาก็ภูมิใจกับพี่คนนี้ไหม อันนี้คือเห็นภาพตัวเองใหญ่ขึ้นนะคะ ที่แน่ๆก็ต้องได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ พยายามทำให้ได้ เพราะมีผู้รู้มากมายบอกเรา สามนะคะลูก สนุกกับงานที่ทำ ทำไปเหงาไป ออกไปทำงานเดิมดีกว่า ต้องสนุกค่ะลูก ต้องมีความหวัง คำว่าสนุก ต้องมีความหวัง ต้องมีเป้าหมายเด่นชัด นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ คือสนุก ทำแบบไม่เหนื่อย อย่างแม่จิ๊บเนี่ย ช่วงทำงานหนักๆ ตอนอายุ สามสิบ กว่าปีเนาะ เพราะเข้ามาตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นอายุ สามสิบสอง ปี ลูกขาแม่จิ๊บกลัวแต่จะค่ำ นี่แปลว่าแม่จิ๊บสนุกแล้ว แม่จิ๊บถึงโอเคไหมคะ ตอนเนี้ยแม่จิ๊บถึงโอเค โอเคว่าเรามี passive income ลูกหลานทำงานให้มากมายนะคะ ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเดิมแล้วนะคะ และตอนนี้ก็ดูเหมือนหยุดแล้วนะ แม่จิ๊บอะ แต่ว่าทำเพจเท่าที่แรงมันไปไหวอยู่นะคะ โอเคนะคะ มีรายได้มหาศาล เห็นตัวเองอ่าใหญ่ขึ้นสนุกกับการทำงานแล้วนะคะ เติมไฟอย่างสม่ำเสมอ คำว่าเติมไฟอย่างสม่ำเสมอ เราจะต้องมีความรู้สึกว่า motivate ตัวเองได้ วิชาการอย่าหยุดฟัง เพราะวิชาการเป็นการรักษาอุณหภูมิไฟความอยากอะลูก ความอยากในตัวเราอะให้ฮึกเหิมอยู่ตลอดเวลา เพราะรุ่นพี่ที่เข้ามาให้ความรู้เขาก็จะ motivate เราด้วยนะคะ นี่แหละคือการถูกเติมไฟ และก็นึกถึงว่า เอ๊ะ เป้าหมายตัวเองคืออะไร ตอนนี้เราเหงาเศร้าสร้อยแล้วนะ เราไม่มี เราทางเจอทางตันแล้วนะ ฟังวิชาการอย่างเดียว เติมไฟเรื่อยๆ นะคะ ลูกค้า และสุดท้ายถูกตอกย้ำอย่างสม่ำเสมอ เติมไฟแล้วยังไม่พอ ต้องเติมอย่างเสมอสม่ำเสมอคำว่าถูกตอกย้ำ ตอกย้ำตัวเองให้ได้ว่าเรามาทำอะไร ตอกย้ำเกี่ยวกับเป้าหมาย เห็นไหมคะลูก คนจะสำเร็จ หรือคนที่จะรักษาตัวเองในงานขายได้เนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะคะลูก เพราะฉะนั้นลูกๆจะต้อง หนึ่งอะไรคะ มีรายได้มหาศาล เห็นภาพตัวเองใหญ่ขึ้น สนุกกับการทำงาน ถูกเติมไฟตลอดเวลานะคะ ตลอดเวลาเลย อย่าให้มันลง อุณหภูมิความอยาก อุณหภูมิขี้เกียจ อย่าให้มันฟูขึ้นมาเป็นเด็ดขาด และก็ถูกตอกย้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าลูกๆขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ไปเติมมันซะ หลายคนงงๆว่าเออ มีหลายตัวที่ทำไม่ได้ ฝึกได้ ฝึกได้นะคะลูก ทุกอย่างเราไม่เป็นมาตั้งแต่ในท้อง เราฝึกได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสุข มีเงินมาก เหมือนเหมือนรุ่นพี่ที่เขาอยู่มาเป็นสามปีขึ้นนะคะ ลูกสามปีขึ้นนะคะ เขาก็จะเริ่มมี passive income ทำน้อยก็ได้มากแล้วนะคะ ลูกยิ่ง สิบ ปี ยิ่ง สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีเหมือนแม่จิ๊บเนี่ย โอ้ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เรื่องรายได้แต่วงเล็บต้องใช้ให้เป็น ไม่ใช่มีมาก ก็ใช้เกินมีไม่ได้นะคะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่า คุณจะต้องหารายได้ท่วมรายจ่ายให้ได้ นี่คือวิธีการใช้เงินของพระพุทธเจ้า โอเคนะคะลูกฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แม่จิ๊บจะส่งให้ท่านผอ.สุนัย โทรกลับให้ลูกๆได้เรียนรู้รายละเอียดต่างๆ ว่าทำอย่างไรหนูถึงจะสำเร็จหนูจะไปสอบที่ไหนอยู่หนูอยู่ต่างจังหวัดใครจะมาดูแลหนู ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาใดๆทั้งสิ้น ขอให้อยาก โอเคนะคะ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน ขอทุกคนโชคดีค่ะ